เดี๋ยวจะให้หลวงพี่กันได้ เทศน์ ให้ญาติโยมฟัง ว่าบวชมา 7-8 วันนี้ได้อะไร นิมนต์หลวงพี่กัน ได้เทศน์โปรดญาติโยมพร้อมทั้งประพรมน้ำพุทธมนต์แจกของ ให้กับญาติโยมนะ
สาธุสาธุทุกท่าน ก็ การเทศนะ หลวงพี่กันจะเทศอะไรวันนี้ หลายคนบอกว่าที่มาเมื่อวานนี้ได้ฟังอาตมาเทศไปก็ รู้สึกปลาบปลื้มใจ นะ อาตมาก็ไม่ได้เทศอะไรหรอกอาตมาก็แค่ พูดในสิ่งที่อาตมาได้เจอมาตลอด ระยะเวลาในการบวชที่เพิ่งผ่านมาประมาณ 7-8 วันที่ผ่านมานะ หมดแล้วแหละเมื่อวานนี้หมดแล้ว ล้อเล่นแต่ว่าแต่ละวันก็มาเจอ สิ่งใหม่ๆเรื่อยๆแล้วก็อาตมาก็รู้สึก ดีใจทุกครั้งที่เราได้ มาทำบุญร่วมกันในวันนี้นะดีใจที่ทุกคนได้มา ร่วมบุญกันแล้วก็ มันคือสิ่งดีๆจริงๆที่เราได้มาเจอกัน การที่ญาติโยมทุกคนที่เป็นแฟนคลับของอาตมาได้ รวมตัวกันแล้วก็ อาตมาซาบซึ้งใจนะที่เป็นความคิดที่ ช่างดีจริงๆในเวลาที่พวกโยมทุกคนคิด ร่วมแรงร่วมใจอาตมาทุกอย่างเลยนะ ตั้งแต่การที่นัดมาเจอกันในวันนี้คือ อาตมาจำวัดมาเนี่ยหลายวันแล้วแล้วก็ ในแต่ละวันนี้ก็มีการปฏิบัติธรรมต่างๆซึ่งพวกโยมเนี่ยก็ เข้าใจอาตมานะว่าในแต่ละวันเนี่ย อาตมาก็มีกิจต่างๆในการปฏิบัติธรรมก็พยายามมาเป็นกลุ่มๆเลือกมาเป็นวันเดียวกันวันสองวันที่มาปฏิบัติกันด้วยกันนะ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีเพราะว่าบางคนก็จะมีการบอกกันว่าเฮ้ยอย่าไป เดี่ยวนะอย่าไปแยกนะเพราะว่าให้ หลวงพี่การให้พระกันได้มีเวลาในการที่จะ ทำหน้าที่ในการปฏิบัติพระภิกษุสงฆ์อย่างเต็มที่ตลอดระยะเวลา นะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่อาตมา ได้รับข่าวสารมาแล้วก็รู้สึก ดีใจที่พวกโยมคิดดี กับอาตมา นะ ก็ขอบใจมาก นะแล้วก็ จะบอกว่า สิ่งที่เราได้ทำด้วยกันมันเป็นสิ่งที่ดี นะเรามีเมตตาต่อกัน พระอุปัชฌาย์ของอาตมาได้บอกว่า เมตตาเนี่ย เหมือนกับปลา อันนี้เริ่มมี ความรู้นิดนึงละ เมตตาเหมือนกับปลา ใช่ไหม ใช่ไหมท่าน ไม่ใช่ จิตใจเหมือนกับปลาเมตตาเหมือนกับน้ำนี่ถูกแล้ว จิตใจคนเราเหมือนกับปลา เมตตาเหมือนกับน้ำ นะ ในปลาเนี่ยไอ้ปลาเนี่ยถ้าเกิดว่าอยู่ในน้ำเนี่ย ก็เป็นสิ่งที่มีความสุขก็เหมือนกับที่จิตใจพวกเราทุกคนได้มีเมตตาต่อกันนะถ้าเรามีเมตตาต่อกัน เราก็จะมีความสุขเหมือนที่โยมทุกคนเนี่ยได้มีเมตตาต่อ อาตมาแล้วก็ คิดดีแล้วก็มีความรู้สึกเมตตามีความรู้สึกที่ดีต่ออาตมามาตลอด นะเราก็เลยอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข แล้วก็อาตมาเชื่อเหลือเกินว่าที่เราได้มาเจอกันที่เราได้อยู่ด้วยกันเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ เรา เหมือนกับเราทำบุญมาด้วยกัน ตั้งแต่ชาติก่อนฉันใดก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่า เราดีใจเหลือเกินที่เรา อยู่ด้วยกันมาตลอด6 ปีที่ผ่านมาจะ7 ปีแล้วนะก็รู้สึกว่า มันก็อาจจะมี สิ่งที่ ไม่ดีต่อกันบ้างอะไรต่อกันบ้างก็ถือว่า ก็ได้เรียนรู้ซึ่งกันและกันมาตลอดนะแล้วก็ผ่านมาด้วยกันได้ดี บ้างไม่ดีบ้าง นะอาตมาก็ เชื่อว่า สิ่งที่ทำให้เราได้อยู่ด้วยกันเนี่ย มันคือความเชื่อใจ คือความศรัทธา ในความดีซึ่งกันและกันนะ ถ้าโยมไม่เชื่อว่าอาตมา มีความดี อาตมาก็เชื่อว่าโยมก็คงจะไม่ติดตามอาตมาจะไม่ชื่นชมอาตมาจะไม่เป็นแฟนคลับอาตมานะและถ้าอาตมาไม่เชื่อว่าโยมเป็นคนดีไม่เชื่อว่าโยม อ้าว อาตมาก็จะไม่รักโยมไง แต่นี่เราเชื่อซึ่งกันและกันว่าต่างคนต่างเชื่อว่า เรามีความดีที่เราศรัทธาซึ่งกันและกันทำให้เราได้อยู่ด้วยกันถึงทุกวันนี้นะแล้วก็อยากให้ทุกคนได้ ทำความดีต่อไป นะความดีเป็นสิ่งที่ทำได้ทุกวันทำได้ตลอดเวลาถึงแม้จะไม่มีใครเห็นไม่มีใครรู้ก็ตามแต่เรารู้ว่าเราทำอะไร แค่นั้นก็พอแล้วนะโยม อย่าง อาตมาก็ได้มีโอกาส นั่งสมาธิทุกวันนะอย่างเมื่อคืนก็นั่งอยู่ตรงหินเนี่ย ตรงที่เป็น แผ่นหินสองแผ่น นั่งกับหลวงพ่อที่เป็นพระพี่เลี้ยงนะที่เป็นเจ้าอาวาสที่นี่ เพราะท่านเก่งกรรมฐานมาก แล้วก็นั่งแล้วก็ให้ท่านสอนเรื่องของการนั่งสมาธิ ได้อยู่หลายชั่วโมงเหมือนกันตั้งแต่ทุ่มครึ่งถึงเกือบ 4 ทุ่ม นะ แล้วก็ได้เรียนรู้สมาธิจริงๆว่า สมาธิมันคืออะไร สมาธิมันคือสิ่งที่ทำให้เราได้สงบ จิตใจเราสงบถ้าเราจิตสงบแล้วเนี่ย เราก็สามารถที่จะควบคุม หลายๆอย่างได้ทั้งเรื่องของอารมณ์ของเราเอง นะบางทีถ้าเราอารมณ์ร้อน เราอารมณ์โมโห ถ้าเราฝึกจิตบ่อยๆเราก็สามารถที่จะควบคุมอารมณ์เราได้ นะอย่างบางคนที่ ลุกลิกลุกลิก นะหรือว่าเยอะหรือว่า หมายถึงว่า เยอะ โยมเข้าใจคำว่าเยอะไหม นะอาตมาก็โยมน่าจะเข้าใจนะสิ่งที่อาตมาพูด นะก็ ลองฝึกสมาธิดู นะเราจะรู้ว่า สิ่งไหนที่เราควรจะเยอะสิ่งไหนที่เราควรจะน้อย เราจะรู้เวลาที่ควรจะเยอะหรือจะน้อยเองนะ ก็ สมาธิก็ช่วยได้หลายอย่างมากเลย ช่วยเรื่องของการ มีจิตใจที่สงบ นะช่วยเรื่องในการ ควบคุม อารมณ์แล้วก็ ใช้ปัญญามากขึ้นเวลาเราเจอปัญหาอะไรถ้าเรามีสมาธิเนี่ยเราก็จะไม่ใช้อารมณ์วุ่นวายในการตัดสินใจ เราใช้ปัญญาก่อนพอเรามีปัญญาปุ๊บเนี่ย มันก็จะได้คำตอบที่ดีคำตอบที่ทำให้การแก้ปัญหานั้นเนี่ยมันผ่านไปได้ด้วยดี นะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่อาตมาเจอมาแล้วก็ อยากให้เราทำกันดูวันละ5 นาที10 นาทีก็ได้โยมที่บ้าน นะก่อนนอน นั่งสมาธิสัก5 นาที10 นาทีแล้วก็สวดมนต์ สวดได้ไหมสวดมนต์ ท่องง่ายๆก็อิติปิโสภควา นะอิติปิโสภควาแล้วก็สวากขาโตสุปฏิปันโนท่องไป สวดให้ โยมพ่อโยมแม่ของโยมแล้วก็โยม เพื่อนๆญาติมิตรทั้งหลาย รวมถึง บุคคลที่เป็นที่รักของโยมทุกคนนะก็อยากให้ โยมได้มีสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจนะแล้วก็เดี๋ยว อาตมาจะแจกหนังสือ ที่เป็น หนังสือที่เรียกว่าพุทธุมามกมนนะ เป็นหนังสือที่ทำให้เราเนี่ยรู้ว่า พระพุทธเจ้าเนี่ยนะ ได้ทำความดีไว้บ้าง นะแล้วก็อาตมาได้ศึกษาในเล่มแล้วแล้วก็เป็นหนังสือที่อ่านง่ายมากนะซึ่งพระอุปัชฌาย์ของอาตมา เมื่อสักครู่นี้เป็นคนที่เขียนเล่มนี้ขึ้นมาด้วยตัวเองนะแต่งทุกอย่างด้วยตัวเองแล้วก็ สรุปใจความได้ชัดเจนมากว่าสิ่งที่เราควรที่จะปฏิบัติธรรมแล้วก็สิ่งที่เราควรที่จะ รำลึก ถึงพระพุทธเจ้าเนี่ยนะเพื่ออะไร เพื่อให้เราได้มีหลักธรรมในการนำไปใช้ในชีวิตของเราในแต่ละวัน นะแล้วก็จะมี บทสวดมนต์ต่างๆที่อยู่ในนี้ด้วย มีสิ่งที่เราได้ เข้าใจว่า หน้าที่ของแต่ละคนที่ควรทำต่อกันเนี่ยมีอะไรบ้าง นะหน้าที่ต่อบิดามารดาหน้าที่ต่อเพื่อนหน้าที่ต่อครูบาอาจารย์หน้าที่ต่อสามีภรรยา นะหรือว่าหน้าที่ต่อลูกจ้างนายจ้างก็เอาไปอ่านดูนะเผื่อว่าคนที่ทำงาน จะได้รู้ว่าหน้าที่ของ ลูกจ้างที่ดีควรทำอะไรนะบางทีเราอาจจะ ไปสาย ลาบ่อยๆนะ ก็ ไปทำงานบ้าง นะ อาตมาเข้าใจอาตมาก็ไม่ต้องมาฟังอาตมาเยอะหรอกนะ ก็ พออาตมาก็รู้ว่าความทุกข์มันเกิดขึ้นเพราะอะไรนะบางทีเรารักอะไรมากๆสักอย่างเนี่ยแล้วบางทีทำให้หลายๆอย่าง ที่ เรารับผิดชอบอยู่เนี่ย มันมีการสูญเสีย ก็ลอง balance ดูดีแล้วกันนะถ้า balance ได้ก็ balance ให้ดีๆนะอาตมาก็เป็นห่วง นะ แล้วก็วันนี้ก็ดีใจที่ โยมแฟนคลับทุกคนได้มาร่วมทำบุญนี้แล้วนะมาถวายเพลพระด้วยกันวันนี้มาเยอะกว่าเมื่อวานอีก นะซึ่งก็หลายคนก็บอกว่าให้เทศยาวๆหน่อยนะอันนี้เขาเรียกว่าได้คืบ นะก็ นี่แหละ นะมนุษย์ นะ อาตมาก็ ดีใจที่ แฟนคลับอาตมาทุกคนน่ารักนะแล้วก็ มีหัวใจที่อยากจะมาทำบุญกันมาทำสิ่งดีร่วมกันวันนี้นะก็หลายคนก็ยัง เรียนหนังสืออยู่นะหลายคนก็มา จากต่างจังหวัดมาจากกรุงเทพแล้วก็มาจากบางทีมาไกลกว่ากรุงเทพอีกก็เดินทางมา ร่วมบุญด้วยกันวันนี้ก็ขออนุโมทนาบุญทุกคนวันนี้นะขอให้ทุกคนได้ อยู่เย็นเป็นสุขแล้วก็คิดหวังสิ่งใดขอสมความปรารถนาทุกประการนะ ร่ำรวยเงินทองมั่งมีสีสุข แล้วก็ขอให้ มีความสุขในทุกวันในชีวิตนะตลอดไปสาธุ เดี๋ยวอาตมาจะ ให้น้ำมนต์ น้ำมนต์จากพระใหม่นี่ศักดิ์สิทธิ์มากนะ เพราะว่าพระบริสุทธิ์ ผุดผ่องอิ่มเอมขนาดนี้
ไม่ถึง ถึงโดนยัง
อันนี้โดน